ช่องลักขันทองสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนาทางลาวพัฒนาของอาจาร,รย์ในตีมวันที่10ตุลาคม2568แนวทางลาวพัฒนาวนวดนี้วิ่งรูด4เจาะ4-2 4-7ตัวเน้น4-8ชุดจับวิน4-2 7-8 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยอาจจะในตีมเรือนนาคาเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังปถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระกังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ